อันนี้แมวพ่อนะ ถ้าสองตัวตัวไหนกัดแมวพ่อพ่อตีเลยนะ โอเคไหมจับมือ โอเคไหม
โอเคเออกัดค่ะพ่อ
ถ้าตัวไหนจับกัดแมวพ่อพ่อตีเลยนะโอเคไหม โอเคไหมจับมือ อ่ะจับมือจับมือโอเคแต่ตัวนี้ล่ะ ไอตัวนี้ล่ะไอตัวนี้แล้ว
อ๋อหนูไม่รับปากพ่อเพราะหนูจ้องหนูจ้องอยู่
เอาปากไว้เนี่ย จับมือเอาขามา ขามา
แขน
เอาขามา ไม่รับถ้ากัดแมวพ่อตีเลยนะโอเค จับมือโอเคไหมโอเคไหม
โอเคกัดพ่อกัด
ถ้ากัดแมวพ่อตีเลยนะเออ
โอ้ยสิ้นพระชนชีพตายซ้ำ แมวบอกกูรอดละ
โอเคไหมนามิมืออะน่าสงสัยเนี่ยนามินะ มีพิรุธ
หนูไม่ทำหรอกตอนพ่ออยู่อ้าวตายตัวที่สองตายซ้ำ
โอเคไหมลูกโอเคไหม โอเคไหม ใครกัดไปพ่อพ่อตีเลยนะ ตีเลยตี ตีเลยปุ๊บปุ๊บเลยปุ๊บอย่างนี้ตีปุ๊บเลยโอเคไหม โอเคไหมเต้โอเคไหมโอเค
โนโน